กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวนซ่อนศิลป์เนี่ยนะครับ ลุงสร้างจากทุ่งข้าวโพดจนเป็นป่าขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาสามสิบกว่าปี ปัจจุบันนี้ก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยว นะครับ ก่อนโควิดก็มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติ พวก มาเลอินโดสิงคโปร์นี่ชอบที่นี่มากก็จะเข้ามาแล้วก็ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับแต่งตั้งจาก สมาคมสีน้ำโลกเขาตั้งให้เราเป็น หอศิลป์ แสดงภาพสีน้ำ นะครับ ทั้งศิลปินเมืองไทยแล้วก็ศิลปินต่างชาติ จะมีแสดงอย่างนี้รวมจากทั่วโลกเลยมากกว่าห้าร้อยชิ้น นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาเดินเนี่ยลุงจะเปิดเป็นรอบครับ เช้ามีสองรอบบ่ายสามรอบ คนจองมาแล้วก็เข้าเป็นรอบเราจะมีคนพานำบรรยายนะครับ
อันนี้เราต้องจองมาอย่างเดียวหรือว่าเรา walk in เข้ามาได้คะ
ถ้า walk in ก็คือรอรอบ
รอรอบโอเคค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จองมาด้วยก็ก็ยิ่งดี
รอบหนึ่งประมาณกี่ท่านคะ
ลุงตั้งใจไว้ว่าไม่น่าจะเกินสามสิบในช่วงช่วงแรก
ช่วงสบายสบายเบา
ตรงนี้เนี่ยลุงลุงถ่ายรูปนี้จาก คอปเตอร์ ที่ลุงถ่ายเองเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ลุงมาทำงานอยู่แถวนี้แล้วลุงซื้อที่แปลงนี้ลุงก็ขึ้นคอปเตอร์ บินวนแล้วก็ถ่ายรูปที่นี่ไว้ ไม่มีต้นไม้เลยนี่ลุงปลูกหมดเลยคลองนี้ก็ขุด
อันนี้ที่ที่ซื้อไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ก็คือแปลงนี้เลยแล้วเราก็ขุดแหล่งน้ำเพื่อเอาน้ำไว้ใช้ นะครับตาม พระราชดำริของในหลวงเลย ก่อนทำเกษตรคุณต้องมีต้นไม้ต้องมีแหล่งน้ำก่อน แหล่งน้ำก็ขุดตามทางน้ำเดิม เข้ามาทางไหนขุดตามนั้นแล้วขุดให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเก็บน้ำ อย่าไปเบี่ยงเบนหรืออย่าไปเปลี่ยนทิศทางเขา เพราะน้ำเขาจะมาตามธรรมชาติ เขามาทางไหนเขามาทางนั้น ให้ขุดตามนั้นเก็บน้ำเสร็จเรียบร้อยลุงก็เริ่มสร้างฝันอยากจะมีบ้านอยู่ในป่า ลุงกับ ป้า อยากมีบ้านอยู่ในป่านั่นคือความฝันที่เริ่มต้นแล้วก็เลยสร้างป่าขึ้นมา นี่ปีสี่เก้าลุงขึ้นเครื่องบินอีกรอบหนึ่งเนี่ยผืนเดียวกันนี่กลายเป็นป่าแบบนี้ นะครับนี่ปีสี่เก้านะจากโล้นๆอย่างเงี้ยกลายเป็นป่า แล้วก็ ลุงก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วมีเพื่อนๆมาเยี่ยม มีเพื่อนมาอยู่บ้างในในนี้ทั้งหมดมันหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ ทุกๆคนที่มาเยี่ยมก็บอกว่าลุงทำไมไม่เปิดให้สังคมได้รู้ว่าลุงทำแบบนี้ น่าจะให้เขาได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วเขาจะได้กลับไปทำกันบ้าง ลุงเปิดสวนซ่อนศิลป์มาสิบปี ตอนนี้ลุงแนะนำให้คนไปปลูกป่าแล้วลุงว่ามากกว่าแสนไร่ นะครับ